แขน ยืด ยืดแขนครับ แล้วก็ยืดหัวนะครับ เรายืด ขา แล้วก็ยืดขาอีก และก็ ยืดหัว แล้วก็ยืด ตัว ยืดแขน มันกลายเป็นบีมันกลายเป็นเอเลี่ยนแล้วครับทุกคน และตอนนี้มันหน้าแปลกประหลาดด้วย และยืดจมูกด้วย จมูกกับขาแล้วครับทุกคน และยืดหน้า ยืดแก้ม แล้วก็ยืดท้อง และก็ยืดแขนอีกครั้ง เป็นตัวเบนแล้วครับ มันคือค้างคาว แล้วก็หน้าแบนมากๆ โอ้ เหมือนเห็นน้องไฟหมูด้วย ตัวเบนมากแล้วครับทุกคน กลายเป็น แพนเค้กแล้วครับทุกคน และตอนนี้ มันมันกลายเป็นเอเลี่ยนทุกคน อัพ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 เพชรนาเป็น แล้วก็ยืดแขน แล้วก็พนมมือ ดูสิว่าเอาเครื่องนาให้ฟังสิ และก็ ก้มหัวลงนะครับ ว่าให้มัน แล้วก็ยืดแขนนะครับทุกคน แล้วก็ยืดขา อัพอัพทุบหนามันเลย และตอนนี้ก็ทุบหน้าทุกคน แล้วก็ ยืดตัว ยืดหน้า แล้วก็ยืดตัวอีกครั้ง แล้วก็ยืดตรงขา แล้วก็ยืดหน้า นะ
สวัสดี
สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ บาย